แจ้งข่าวบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เงินเข้า เจ็ดถึงแปดร้อย บาทชัดเจนแล้วเดือนมกราคม หกสิบห้า ได้จริงหรือไม่สวัสดีค่ะทุกคน กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนทุกท่านนะคะ ก็มาพบกันในวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ และก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆการเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาลค่ะ ซึ่งข่าวสารในวันนี้ก็มาแจ้งข่าวพ่อแม่พี่น้องคุณพ่อคุณแม่กลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนทุกท่านนะคะสำหรับในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นตามที่เคยได้รับฟังข่าวสารกันมานะคะ ว่าทางรัฐบาลนะคะจะมีการแจกของขวัญปีใหม่ให้กับพ่อแม่พี่น้องคนไทยนะคะ ซึ่งก็มีการเตรียมลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่ในช่วงต้นปีนี้เช่นกันนะคะคุณพ่อคุณแม่นะคะก็สอบถามกันเข้ามานะคะว่าได้รับฟังข่าวสารมาว่าในเดือนมกราคม
ซึ่ง
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นนะคะ กลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนจะได้รับเงินจากทางรัฐบาล เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย บาทเติมเข้าบัตรเช่นเดิมนะคะ ซึ่งข้อมูลนี้นะคะทางช่องไปหามาฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านแล้วว่าเป็นจริงหรือไม่ทุกท่านจะได้รับเงิน เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย บาทในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้หรือไม่เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันค่ะ ซึ่งก่อนไปรับฟังข่าวสารก็ฝากคุณพ่อคุณแม่กดไลค์กดแชร์ออกไปให้ท่านอื่นได้รับทราบทั่วกันนะคะ และสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆในครั้งต่อไปค่ะ สืบเนื่องมาจากคุณพ่อคุณแม่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะ หลังจากได้รับเงินกันไปแล้วนะคะ ในวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งก็ได้รับกันถึงคนละ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย บาทนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ ทางรัฐบาลก็ประกาศออกมาแล้วว่าให้แค่สองเดือนเท่านั้นก็คือเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ซึ่งล่าสุดนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็สอบถามกันเข้ามานะคะ ว่าในเดือนมกราคม สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า ได้ข่าวมาว่าจะได้รับอีกจริงหรือไม่ ข่าวสารนี้นะคะ ทางช่องหามาแล้วนะคะ ก็ไม่เป็นความจริงนะคะ ซึ่งในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้น คุณพ่อคุณแม่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนจะได้รับกันแค่คนละ สองร้อยถึงสามร้อย บาทเท่านั้น ก็คือเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่ได้รับกันทุกวันที่หนึ่งนั่นเองนะคะ ส่วนเงินเพิ่มกำลังซื้อนะคะ ก็สิ้นสุดลงแล้วนะคะ ไม่มีการโอนเงินให้ท่านแล้วนะคะ ซึ่งในส่วนตรงนี้นะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่นะคะ จะมีการโอนเงินเข้าหรือไม่ก็ต้องรอติดตามรับฟัง แต่ณตอนนี้นะคะ ยังไม่มีมาตรการเพิ่มเติมออกมานะคะ เงินเพิ่มกำลังซื้อนะคะ ก็จะหมดเขตในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ใครที่ยังใช้เงินในส่วนตรงนี้ไม่หมดนะคะ ก็รีบไปใช้กันด่วนเลยนะคะ ซึ่งถ้าไม่ได้ใช้ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนของท่านก็จะถูกตัดออกทันทีค่ะ และในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่นะคะ พ่อแม่พี่น้องรายเก่าทุกท่านนะคะ ก็ต้องลงทะเบียนใหม่ทุกคนนะคะ รอติดตามรับฟังข่าวสารว่าจะลงทะเบียนวันที่เท่าไหร่ลงที่ไหนใกล้บ้านท่านนะคะ ทางช่องนะคะก็ติดตามข่าวสารให้ท่านในทุกๆวันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มาแจ้งข่าวสารไว้แต่เพียงเท่านี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้ว เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ